อยู่กับผมนะครับ ETHChannel ครับ แล้วนี่ก็คือเกม Slender Wood นะครับ เนื้อเรื่องก็คือก็เนี่ยไอแผ่นเนี่ย เขาบอกว่า คือตัวหลักเนี่ยมันอยู่ในเมืองแล้วเสร็จแล้วมันก็ โดนเมียมันทิ้งไปเสร็จแล้ว มันก็เลยจะกลับมาอยู่บ้านมันที่ มันอยากกลับมาที่บ้านมันตอนที่มันอยู่เด็กๆบ้านกับพ่อแม่มัน ซึ่งอยู่ในป่านะครับ แล้วก็ มันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เนี่ยตรงแถวๆบรรทัดสุดท้ายครับ มันได้ยินเสียงแปลกประหลาดนอกบ้านที่อยู่ในป่า มันก็เลยจะออกไปดูครับ โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องครับ ก็ลองมาเล่นกันเลยครับ โอเค ประตูเปิดไม่ได้ครับ อันนี้ มันบอกให้หยิบไฟฉายก่อนฮะ ไฟฉายน่าอยู่ห้องนี้ อันนี้ไง โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วฮะ เหมือนเราต้องออกไปข้างนอกครับ โอ้เช่ มีทิศบอกด้วยเว้ย ผมว่าเราเดิน เลาะรั้วน่าจะโอเคฮะ โอเคไหม โอเคปะวะ เห็นแล้ววะ เห็นแล้ววะ เห็นอะไร เดี๋ยวลองดูครับ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ย ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันควรจะกลับบ้าน เชื่อดิบ้านมันเข้าไม่ได้ชัวร์ กลับบ้านครับ กลับบ้าน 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 ฮะ เหมือนฉันถูกวางกับดัก อะไรที่ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น นี่คืออะไรโน้ตหรือ โอเคครับ เราได้โน้ตแล้วฮะ มันบอกให้ไป เวสเหรอครับ แค่นี้ฮะ แค่นี้เหรอ ประตูบ้านกูล็อกเฉยเลย บอกเลยครับว่าไม่เคยเล่นเกม Slender มาก่อนเลยฮะ เดินเรื่อยๆครับ ยังไม่ต้องวิ่ง นี่คืออะไรครับ เหมือนตรงนี้จะมีประเด็น เชี่ยเอ้ย ทำไมมึงไม่อยู่บ้านไปดีๆวะ เหมือนผมเดินมั่วแล้วเนี่ย โคตรหลงเลยฮะ เจอ บ้านครับผม I need key to open this เราต้องมีกุญแจครับผม อุ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยเหี้ยอยู่ข้างหลังนี่หว่า ทางไหนอะทางไหนไม่เจอเหี้ยเลยไปไปไปไอ้เหี้ยทางนี้อะไรวะ เปิดได้ปะวะ ไม่ได้ไม่ได้เหี้ย โอ้ย แม่งวิ่งไม่ได้โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเดินไปดิ มึงวิ่งไงดิ ไอ้เหี้ย ไปไปดิวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งดิ วิ่ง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 ไปทำทางแล้วไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไร เข้าไปในนี้ได้ไหมเหี้ยทางตัน ไอ้เหี้ย ไปไป ไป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  เหี้ยมันมีอะไรเดินตามมาข้างหลังข้างหลังติดติดเลยติดติดเลยติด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 โอ้ย อ้าว กูตันแล้ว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 เย็ดเค โอ้ย ไอ้เหี้ยนั่นไง นั่นไงกระพริบแล้วกระพริบกระพริบหาพ่อมึง ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไร เฮ้ยอะไร อย่านะ อย่านะอย่านะ อย่านะ อุ้ย มันอยู่นั่นไง มันอยู่นั่น โอ้ กูเดินทั่วแมปแล้วเนี่ยเราห้ามหยุดครับ โคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะ ถ่านเนาะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ย ขออภัยที่พูดคำหยาบครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ ต้องมาลองเล่นเองครับแล้วจะรู้ อุ้ยเชี่ย นี่แม่งก็วนกลับทางเดิมดิวะ กูวนก็ได้ไอ้เหี้ยกูวนก็ได้กูไม่อยากเจอมึง ไอ้เหี้ยหน้าผีเอ้ยหน้าขาว เอ้ยเออถูกแล้ว อุ้ย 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 อยากเข้าไปอ่ะเข้าเว้ยเหี้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ ไหนวะ ไหนอะกูสู้เว้ยคราวนี้กูสู้เว้ย มาดิ ไฟฉายฟาดหัวเลย ไหนวะ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูกลัวแล้ว อุ้ยเหี้ย มึง warp เหรอมึง warp ได้เหรอมาไงวะไอ้เหี้ยอุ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 ้ย อุ้ยให้กูไปทางไหนให้กูไปทางไหนให้กูไปทางไหนบอกกูมาดิมึงอย่า ไอ้กูสู้นะเว้ยกูชี้หน้ามึงอยู่แล้วเว้ย ไฟฉายส่องหน้าเลยเอาดิกูสู้นะเว้ย กูสู้นะเว้ยเฮ้ยกูสู้อุ้ยอุ้ยเป็นอะไรที่ หลอนมากครับขี้หักในครับอุ้ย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 โอ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น กูปิดไฟแม่งเลยปิดไฟแม่งเลยเอาดิอุ้ยล้อเล่นครับไม่เอา ว่าไฟฉายทุบจริงนะเว้ย ตามมากูทุบนะเว้ยตามมากูทุบจริงๆนะเว้ยผมมีวิธีต่อกรมาครับ เราต้อง แอบอยู่หลังต้นไม้ครับมันจะได้ไม่เห็นเราอุ้ยเหี้ย โอ้ตามมาติดๆครับหลังต้นไม้เหี้ยเลยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้ยโอเคครับโอเคโอเคโอเคเหี้ยเลยใจกูเต้นตึกๆเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังโอ้โอ้ โอ้ย เป็นเกมที่ หลอนมากครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม